สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มา พิสูจน์สิ่งที่ผมบอกว่าในการปรับเสียงจาก multi-effect นี่ อันดับแรกเนี่ยถ้าอยากจะได้เสียงที่มี character และมีความโดดเด่นของเสียง drive ที่ดี ให้ไปเลือกปรับที่ภาค preamp ของมันก่อนครับ เรากด edit เข้าไปอย่างตัวนี้เป็น Boss ตระกูล เอ็ม อี นะฮะกด edit เข้าไปนะครับ มันจะมีภาคเสียงนี้ เป็นเสียง drive นะครับ ซึ่งมันบอกว่า preamp เห็นไหมเขาเขียนว่า drive แล้วก็ preamp อยู่ข้างล่าง เห็นไหมเป็นการเลือก character ของเสียงแตกที่เป็นของหัวแอมชนิดนั้นๆ หรือใด ๆ ที่เขาจำลองมาให้นะครับเสียงที่ผมใช้เนี่ยผมขอปิด delay ปิดตัวนี้ แล้วก็ปิดภาค modulate นะครับ อันนี้ delay นี้ reverb นี่ภาค modulate เห็นไหมเสียงตรงนี้เขียนว่าคลาสซึ่งจะเป็นเสียงแตกชนิด overdrive กับ distortion แล้วก็ metal zone metal core อะไรต่างๆ ที่เขาจำลองมาให้จาก Effect Boss ทั้งหลายที่มีนะครับ ทั้งมาจากพวกตัวที่เป็นก้อนๆอะไรนะเขาก็จำลองมาอยู่ใน Multi Effect นะครับ โดยใช้ processor ซึ่งเป็นชิปในการประมวลผลจำลองรวมกันอยู่ที่ฟังก์ชันในการสั่งงานของเขานะครับ เห็นว่าผมมีเจ้าตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยบอกยี่ห้อเลยฮะเป็น Mosky นะโคลนนิ่งของพวกม้าทองมา ก็ตัว ห้าร้อยแปดสิบ บาท <laughs> อ่ะใครที่มีต้นทุนพอดีพอดีไม่ใช่ว่าน้อยนะฮะอันนี้ก็ใช้หลายตังค์หลายพันนะฮะอย่างตัวเนี้ยถ้าไปซื้อมือมือหนึ่งมาก็น่าจะหกพันห้าหกพันน่าจะมีนะ แต่ไม่คงไม่มีขายนะฮะเป็น เอ็ม อี เก้าสิบ ไปแล้วก็มันก็คล้ายๆกันฟังก์ชันในการทำงานคล้ายกัน ก็จะเขียนตัวนี้ว่า Cosmic อะไรอะไร Cos Com อะไรเนี่ยนะเป็น Amp Modeling นะครับ นี่คือเป็นเสียงแตกจาก ผมใช้กีตาร์ single coil นะให้ดูเลยว่า แม้กระทั่งเรื่องพวกนี้แม้กระทั่งเทพกีตาร์ต่างๆ หรือไอดอลกีตาร์ต่างๆ หรือ guitarist หรือ guitar hero ต่างๆเขาไม่มาบอกเรา เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขานะครับ ที่เขาจะมาบอกว่าผมปรับอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมาสอนเราอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็มีแต่พวกเรากันเองนะฮะที่ฟังวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาแนะนำนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะฮะในภาคนี้นะครับ มันมีให้เลือก ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะเป็น clean สองเป็นแบบ tweed อ่าเป็นแบบ twin reverb ตัวที่สามเป็นแบบอ่า tweed เสียง tweed case นะฮะ อันนี้ก็คือเป็น amp นะฮะเลือกเสียงอ่าโมดูลอ่า sim amp sim นั่นแหละ ตัวนี้เป็น วี โอ Drive น่าจะเป็น Vox นะฮะ อ่าน่าจะใช่ อ่าให้ซาวอย่างเงี้ย เนี่ยผมปรับให้ดูเลยจาก การเลือกเสียง drive ที่เป็น preamp นะครับ ซึ่งมาพิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นสิ่งที่มันใช่จริงๆ เพราะซาวที่ได้ยินตั้งแต่ต้นเมื่อกี้เนี่ยผมจะเริ่มปรับจากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้อันนี้เป็น output แค่นี้เองแล้วก็ gain มีแค่นี้แล้วก็แหลมแค่นี้นะครับ ผมไปเลือก เนี่ยผมเลือกตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นเสียงของอ่าน่าจะเป็น บี จี น่าจะ Bugera หรือเปล่าฮะผมไม่รู้นะฮะ ผมใช้ตัวนี้นะฮะ ผมจะปรับเสียงให้มันอ้วนๆไว้ นะครับ ให้เสียงเป็นประมาณนี้ฮะมีความอ้วนของเสียง แล้วมีความโปร่งของอะคูสติกที่มาจากตัวกีตาร์ เห็นไหมมันไม่มีเสียงที่บี้มันไม่มี ในการเลือกจำลองเสียง character จาก Multi Effect ด้วย preamp ก็คือเลือกเสียง drive ที่มาจาก character ของ amp ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงแบบ B มันเขียนว่า บี จี น่าเป็น Bugera นะฮะแล้วมันเขียนว่า M M M S ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น Marshall Vintage แล้วก็เป็น Marshall Modern นะครับแล้วก็จะเป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ Drive นะครับลองเลือกไปเรื่อยๆฮะไปก่อน ตัวนี้เป็น Bugera ตัวที่สามเป็น Marshall Vintage นะ เขาก็จะได้เสียงแบบ Pixie อ่า ปิกอัพตัวล่าง ไม่มีอะไรเลยนะฮะนี่คือเสียงแตก เลือกไปก่อนเรื่อยๆนะฮะจริงๆผมหมายตาไว้แล้วคือ บี จี Reed ก็น่าจะเป็น Bugera นะฮะ Marshall Modern ก็จะแตกมากขึ้น พวก เจ ซี เอ็ม หรืออะไรเนี่ย อ่าเสียงนี้ก็โอเคนะฮะ เสียงต่อไปเป็นอ่าห้าหนึ่งห้าศูนย์ Drive ตัวนี้ก็จะมีความแผ่ที่รุนแรงขึ้น นี่คือ character เสียงแตกที่ Multi Effect หลาย ๆ รุ่นจำลองมาไว้ให้เรา ก็คือภาค preamp ผมจะไม่มองตรง overdrive ของตัวนี้เลย หรือเสียง distortion ของเขาเลยนะครับ ผมใช้แค่นี้นะฮะ เพื่อเพื่อจะยืนยืนยันให้เห็นว่าการเลือกเสียง drive ที่ควรจะเข้าใจที่เรียกว่า drive นะครับ มันเป็นเสียง drive ที่มาจากตู้แอมนะครับ เอฟเฟกต์พวกนี้ก็จำลองให้เรานะหลายรุ่นก็ทำอย่างนี้นะฮะตัวที่เก้าเนี่ยเป็น Rectifier นะครับ Mesa ครับ ซึ่งจะเห็นว่า single coil ตัวนี้ที่ผมเซตไว้เนี่ยนะเสียงมันโปร่งออกมาเลยเห็นไหมมันไม่มีเสียงบี้ของการเรียกเสียง drive ออกมาเลยเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยไม่เชื่อลองไปทำดูไป test ดูได้นะทำอ่า single coil ในกีตาร์ Strat ของท่านเนี่ยปรับเสียง drive เสียงแตกออกมาเนี่ยบางครั้งมันบี้จนไม่เป็นคำนะอันนี้ความเป็นคำของมันยังเหลือนะนะครับเอ้าตัวสุดท้ายมันบอกว่าเป็น ultra metal ก็คือน่าจะเป็นพวกโอ้พวกแบบดูดูดูเดือดเลือดพล่านอะไรรุ่นใหม่ๆนะครับนะรุ่นใหม่ๆรุ่นที่ต้องการเสียง metal power metal thrash metal อะไรพวกนี้นะฮะหรือ death metal นะฮะเอ้าผมมามองที่เสียงของ Bugera ก็คือเสียงห้าครับผมปรับได้ให้อยู่ประมาณแค่บ่ายสามเองนะมันก็จะมีความโปร่งอ้วนประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นไหมผมพอปรับเสียง single coil ตัวล่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่บาดหูนะตัวนี้ยังลองดูก็ได้ว่า test แล้วปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะได้ไหมนะครับเร่งแหลมอีกนิดได้นะครับผมเร่งอีกครับเอาละมาละทีนี้ผมไปเลือกภาคตัวนี้เลยอย่าไม่เซฟนะฮะภาคให้มันมีความลึกผมเลือกเสียงที่สองนะครับแล้วก็ปรับพวกนี้มันจะปรับไม่ได้แล้วมันหมุนปุ่มเดียวอ่านี่อ่าปิกอัพตัวบนนะฮะ Reverb พอไปที่ delay อ่าผมไปเลือก delay ท้ายที่สองนะครับ แล้วก็เช็คดู ผมอาจจะเร่ง drive จากตัวนี้เร่ง volume ขึ้นอีกนิดนึงลดแหลมลงนิดนึง มาแล้วฮะ เสียงที่ได้ยินจากตอนต้นเมื่อกี้ ถ้าแหลมไปผมกลับมาลดแหลมจากตัวตัวนี้เมื่อกี้เห็นไหมฮะตั้งไว้อ้วนมาก อ่าเร่งไว้ให้สุดเกือบสุดนะฮะ นะครับ Single coil นะ สามารถให้เสียงแบบนี้ แค่จับไว้หรือจับที่ amp เสียงก็จะเงียบแล้วนะฮะนี่ volume ยังอยู่นะ ปล่อย ground ที่ amp มันก็จะจี่ มันเป็นเสียงที่กระแสไฟนะฮะนี่ไม่ได้ใช้ noise gate เลยทั้งสิ้นนะฮะ ใช้ได้สองตัวพ่วงกันนะครับ เพราะฉะนั้นกีตาร์ท่านเมื่อเก็บ noise gate เก็บเสียงรบกวนให้ดีนะครับแล้วก็เซตให้เสียงกีตาร์มันโปร่งเนี่ยเวลาคุณมาใส่ได้เนี่ย ความ โดดเด่นของเสียงที่โปร่งนะฮะมันจะทำให้ drive ของท่านที่เลือก มันจะมีน้ำมีนวลและมีน้ำหนัก นะครับ เรื่องพวกนี้นะฮะ มือกีตาร์ดังๆของโลกเขาก็ไม่มาบอกเรานะครับ เราได้แต่นั่งสงสัยว่าเฮ้ยกีตาร์เขาคงจะดีมากมั้งตัวเป็นเจ็ดแปดหมื่นตัวเป็นแสน Fender รุ่น Yngwie Fender นี่ถูกนะฮะตัวไม่กี่พันนะครับนะฮะ เงียบสนิท นะถ้าจับ ground จากตู้นะฮะ อันเนี้ยอันนี้ ground มาจากตู้นะผมไม่โดนนะฮะปล่อยปุ๊บมันจะจี จับ ground ปุ๊บ นี่แทบจะเงียบนะครับ ไม่มี noise gate เลยเพราะว่า multi-effect รุ่นนี้ไม่มี noise gate มาให้นะครับถ้าปิด overdrive จับ ground เงียบสนิทนะได้จากตัว multi-effect เลย นะครับซึ่งผมก็ทำไปให้ดูแล้วว่าลดเสียงจี่มันยังไงนะครับ อ้าวทีนี้ ยังไม่จบมันยังมีเสียง modulate ซึ่งเป็น phasing แทรกเข้ามาผมก็เลือกแค่ตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นคอรัสนะครับ นะครับเพื่อให้เสียงมันมีเนื้อ จึงจะเห็นว่า จากการใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ตัวนี้ save ผมกด write write นะฮะ สอง ที นี่ save เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บิดพวกนี้กลับซะนะครับ การใช้งานพวกตระกูล เอ็ม อี นะ เพื่อกันมัน run ระหว่างการใช้งาน เพราะว่าบางทีปุ่มมันมันค้างแล้วมันมีความไว สั่นสะเทือนนิดเดียวบางทีมัน run ขึ้น run ลงนะฮะ ก็กดแบงค์มันสลับซะ ก็กลับมาที่เดิมที่เรา save ไว้นะครับ นะฮะ ผลสุดท้ายแล้วสรุปเสียงของอิงเวกับเสียงของอีริกจอห์นสันนี่ใกล้เคียงกันมากนะเพราะเขาใช้กีตาร์ Strat นี่ครับวิธีการเซต ง่ายๆจากแค่ overdrive ตัวละ ห้าร้อยแปดสิบ ไม่ใช้นะฮะ นะฮะ เสียงจีนี่แทบจะศูนย์นะฮะเพราะนี่ผมจับผมจับ ground จากตู้ไว้เพราะว่าไฟกับสายไฟบ้านมันจีนะฮะปล่อยปุ๊บมันก็จะจีนิดหน่อยนะนี่ volume ยังอยู่นะ นะครับยังไม่ใช้ boost boost นะ single coil นะครับ นี่คือความลับ ของการปรับ เอฟเฟกต์ multi effect ที่เรียกว่าภาค preamp นะครับที่ไม่มีใครมาบอกเรานะถ้าผมลองให้ดูว่าลองไปใช้ตัวนี้นะครับร่วมด้วยโดยที่ไม่ใช้ไม่ใช้ตัวนี้นะผมไปลองกดภาค overdrive ของมัน อันนี้เป็นภาค boost clean เฉยๆนะฮะ อันตัวที่สองเป็น overdrive อ่า ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวภาคเสียงเสียง crunch หรือเสียงแตกเสียงดิสนะครับตัวสำคัญมันอยู่ที่ภาคการเลือก preamp นะครับ แล้วไปเลือกภาคเสียงแตกเลือกตัวที่สามแบบ Tube Screamer จาก Multi Effect โดยที่ไม่ใช้ตัวนี้เลย ปิด ลองใช้ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะให้มวลเนื้อที่ดีกว่า ที่มาใช้จาก Multi Effect โดยตรงนะฮะ นะเขา run เองแล้วถ้าเราไม่ save นะตัวเลข run แล้ว แต่วิธีที่ดีก็คือ save เขาปุ๊บปิด นะบิดมาเป็นศูนย์นะกด blank สลับ อ่ะไม่ run แล้วทีนี้ นะใช้จากตัวนี้ เร่งได้สุด ลองไปปรับกันดูฮะ ตามนี้นี่คือละเอียดที่สุดแล้วสำหรับการปรับภาคเสียง drive นะครับ ถ้าคุณปรับได้อย่างเงี้ยกับกีตาร์ single coil นะเอา ตัวที่เป็น humbucking มาใส่นะให้ดู เดี๋ยวปรับเล่นให้ดู อ่านี่ถอดแจ็คเลยนะฮะ แล้วก็ คว้า humbucking มาเสียบเลย ตัวที่เป็น humbucking นะครับ ครับ เสียงเขาก็จะมีความรุนแรงกว่า ยังไม่ได้ boost เลยฮะ พอ boost ปุ๊บ แรงจนเอาไม่อยู่นะครับ นะ humbucking ฮะ หายห่วงเลยถ้าคุณปรับ single coil ออกมาได้นะ เอากีตาร์ตัวไหนใส่เพราะหมดเลยนะครับ กับเสียง drive ที่ดุดุเดือดเดือดด้วย ฟังก์ชัน preamp จากจะเป็นจากก้อนนะครับอย่างนี้ หรือจาก multi effect ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ที่เขาเขียนว่า preamp เวลาอยากจะฝึกปรับให้เสียงมันออกดี เลือกกดเข้าไปดู ในโซน preamp ก่อนเลยฮะ แล้วก็ลองเช็คดูว่าเสียงไหนที่โดนใจท่าน แล้วเหมาะกับ character ของกีตาร์ที่ท่านมี แล้วมันโดนความรู้สึกจริงๆ เลือกใช้เสียงนั้นครับ เป็นเสียงเอกลักษณ์ประจำตัวไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้ท่านก็จะรู้สึกว่าเออเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ